ต้นโพหายหมดเลย แต่ดีไปอย่างเมื่อก่อนปวดหัวก็หลอก
สวัสดีครับ สวัสดี
มันมาแล้วมันก็
สมาชิกทุกๆทท่านนะครับ
เพราะ
วันนี้พามาทัวร์
เขาเรียนเรารู้ขนาดนี้
สวนทุเรียนนะครับที่ไร่โพแก้วนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอหนองบุญมากนครราชสีมา
เขาก็ไม่ได้กินอะไรมากมายดอก เจาะ ขาย ที่นี่นกกับแมวมาอยู่กวน
นะครับ เป็นทุเรียนละมุนลิ้นนะครับ ในช่วง
หายหมดเลยบอก
ของนีของดีหนองบุญมากที่ผ่านมานี้ก็ออกงานแล้วก็เป็นที่รู้จัก วันนี้ มีโอกาสก็ได้มาทัวร์ครับมาเจอกับเจ้าของ
อ่า มันติดดอกยัง ไอ้ที่ว่ามี
ไร่โพแก้ว
ดก ถ้าไม่ดกไม่ต้องไปแต่ง
อันนี้คือ เจ้าของนะครับก็คือพี่แก้ว
ถ้าไม่ดกไม่ต้องไปแต่ง
กำลังแชร์ประสบการณ์ให้กับ
ถ้าที่เขาแต่งจริง
ครูหมวยนะครับ วันนี้ครูหมวยถือโอกาสมาขอความรู้กับ
คือดอกดอกต้องดกจริง ดกแบบ
พี่แก้วเรานะครับ มีโอกาสได้
จริง แล้วจะแต่ง
รู้จักกับพี่แก้วนะครับท่านเป็น
ที่จะแต่งยังไงคือ
Young Smart Farmer ของอำเภอหนองบุญมากด้วยนะครับ
จากคนไอ้จากลำต้นเนาะ
อันนี้ก็ให้ดูเนื้อที่ปลูกทุเรียนตรงนี้ประมาณสามร้อยต้นนะครับ
ประมาณ กิ่ง
พี่น้องครับ
ช่วงนี้กิ่งแต่ว่าเอาเอา
เป็นสวนทุเรียนที่บรรยากาศดีมาก
ไปเอาทั้งยอดที่พวงหนึ่ง
พิกัดอยู่ที่อำเภอหนองบุญมากนครราชสีมานะครับ พี่น้องครับ อันนี้ให้ดูทุเรียน
มันไม่อยู่
ครับ
ช่างของพีนี่แหละ
พี่แก้วบอกว่าสามร้อยต้น
ดอกแล้วมันไม่อยู่
ประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดใครที่สนใจนะครับ
ดอก ปลาข้าว
เจ้าของสวนยินดีที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกๆท่านนะครับติดต่อได้
คนรู้จัก ที่อากาศ
ติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับเนาะ
มันไปกิน
เดี๋ยวจะเป็นสื่อกลางให้สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการ
ได้
ปลูกทุเรียนนะครับ ไร่โพแก้วอำเภอหนองบุญมากนะครับ ยินดีต้อนรับแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ให้กับทุกๆท่านครับผม
เย็น
เจอกันใหม่คลิปหน้าเกษตรตามประสา
ไม่มี
รายงาน
หาไว้ก่อน